วัดแม่นางปลื้ม จังหวัดอยุธยา วัดแม่นางปลื้มสร้างเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ในสมัยอยุธยาตอนต้น เป็นวัดร้างที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงบูรณะวัดนี้ให้กับแม่ปลื้ม แม่ปลื้มเป็นชาวบ้านธรรมดา บ้านอยู่ริมน้ำชานเมืองพระนคร อาศัยอยู่เพียงผู้เดียวไม่มีลูกหลาน วันหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จเรือมาแต่พระองค์เดียวท่ามกลางสายฝน พอเสด็จมาถึงเห็นกระท่อมยังมีแสงตะเกียงอยู่ และเวลานั้นก็ยังค่ำอยู่ จึงทรงแวะขึ้นมาในกระท่อม เมื่อแม่ปลื้มเห็นชายฉกรรจ์เสื้อผ้าเปียกจึงกล่าวเชื้อเชิญ ต้อนรับด้วยความมีน้ำใจแต่พระองค์ท่านเสียงดังตามบุคลิกของนักรบชายชาตรี แม่ปลื้มจึงกล่าวเตือนว่า ลูกเอ๋ยเจ้าอย่าเสียงดังนักเลย เวลานี้ก็ค่ำมากแล้ว เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านได้ยินจะทรงโกรธเอา พระองค์กลับตรัสเสียงดังว่า ข้าอยากดื่มน้ำจันทร์ข้าเปียกฝน ข้าหนาว อยากได้น้ำจันทร์ให้ร่างกายอบอุ่น ยิ่งทำให้แม่ปลื้มตกใจมากขึ้นอีก เพราะวันนี้เป็นวันพระ จึงกล่าวว่าถ้าเจ้าจะดื่มจริงๆ เจ้าต้องสัญญาไม่ให้เรื่องนี้แพร่หลาย เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินรู้จะอันตราย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงรับปากแม่ปลื้มจึงได้หยิบน้ำจันทร์ให้เสวย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประทับค้างคืนที่บ้านแม่ปลื้ม เสด็จกลับวัง ต่อมาได้จัดขบวนมารับแม่ปลื้มไปเลี้ยงในวังด้วยความที่แม่ปลื้ม เป็นคนเมตตาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ และเสด็จมาบูรณะวัดร้างเพื่ออุทิศให้แม่ปลื้ม และให้นามว่า วัดแม่นางปลื้ม
พระประธานของที่นี่คือหลวงพ่อขาว ซึ่งมีลักษณะงดงามมาก วัดแม่นางปลื้มนั้นถือเป็นวัดที่มีความร่มรื่นสวยงามแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก อีกทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมแบบโบราณเป็นอย่างมาก
บรรยากาศรอบๆ
ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือซุ้มประตูวัด
ตรงนี้จะว่าอะไรนะฮะ
ซึ่งเป็นซุ้มประตูศิลปะอยุธยาแบบโบราณ เมื่อได้เดินลอดผ่านซุ้มประตูนี้แล้ว เหมือนกับได้เดินข้ามประตูมิติทีเดียว
เจดีย์มหาอุด
ภายในวัดยังมีสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาอีกมากมาย ใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวอยุธยาอย่าลืมแวะไปชมกันนะครับ ตามข้อมูลของกรมศิลปากรในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาได้กล่าวถึง วัดนี้ว่า เคยเป็นที่ตั้งค่ายทัพของข้าศึกในช่วงเหตุการณ์ก่อน เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ ช่วงรัชกาลที่สามถึงสี่ มีการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและวิหาร ภายในเขตโบราณสถานประกอบด้วยอาคารที่สำคัญได้แก่ เจดีย์ประธานทรงระฆัง พบร่องรอยการบูรณะสามครั้ง สิ่งที่พิเศษคือ บริเวณส่วนฐานประติมากรรม ปูนปั้นรูปสิงห์ล้อมซึ่งอาจเป็นการดัดแปลง มาจากคติเจดีย์ช้างล้อมที่นิยมวัฒนธรรมสุโขทัย วิหารตั้งอยู่ทิศตะวันออกของเจดีย์ประธาน ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปประธานสมัยอยุธยา ที่มีร่องรอยการบูรณะในสมัยปัจจุบัน ก็เป็นข้อมูลโดยสังเขปนะครับ ถ้าหากท่านผู้ฟังมีโอกาส ก็หาเวลา ไปสักการะบูชาและเยี่ยมชมโบราณสถานอันมีคุณค่าแห่งนี้กันนะครับ สวัสดีครับ